สวัสดีครับ
ดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพงศ์บัวพันธ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติคุณรจรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิทัศน์ โอลาการอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติพัฒน์ สิงห์ทองคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ ทันดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องผลดีของการรับวัฒนธรรมจากต่างชาติครับ หนึ่ง การศึกษา ได้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับ สอง ทำให้การเรียนรู้ ทำให้การเรียนทันสมัยขึ้นครับ สาม ได้รู้ถึงการเรียนการสอนครับ สอง สองเรื่องการแพทย์
สอง ด้านการแพทย์ หนึ่ง การนำผ่าตัดมาใช้ สอง นำการผูกฝีมาใช้ สาม นำการฝังเข็มมาใช้
ตามถึง
แค่สาม
ไอทีไอทีไอทีก่อน
การแต่งกาย หนึ่ง ใส่สูท
การใส่สูท
ใส่การใส่สูทและผูกเนคไท
สาม วิถี สี่วิถีชีวิตหนึ่ง เช่น การนำช้อนส้อมมาใช้ในประเทศ สอง การนำอาหารจากต่างประเทศ เข้ามาในไทย เช่น เบอร์เกอร์ พิซซ่า สาม การนำตรุษจีนมาในประเทศไทย สี่ อ๋อสี่สี่สี่ไปสี่
การคมนาคมครับหนึ่ง การสร้างถนนและบ้านเรือนสองการ การทำให้ถนน
สัญจรสะดวกขึ้น
ทำการทำให้ถนนสัญจรสะดวกขึ้นสามการ การนำเครื่องจักรมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ขอพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบาย
ขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ